คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าทหารกัมพูชาเนี่ยก่อกวนไม่เลิกอย่างล่าสุดค่ะมีคลิปที่ทหารกัมพูชาเข้าไปรื้อลวดหนามหีบเพลงของเรานะคะจนทหารไทยเนี่ยต้องเข้าไปเตือนเลยค่ะ
Ai cả hiên nữa, ai hiên nữa.
นี่เป็นคลิปที่ทหารกัมพูชากำลังใช้ขวานนะคะทำลายไม้ที่กั้นที่ทหารไทยเขาทำเอาไว้ค่ะ คลิปเนี่ยจะได้ยินเสียงทหารไทยส่งเสียงห้ามแต่ฝั่งกัมพูชาเขาไม่สนใจใช้ขวานเนี่ยฟันจนไม้กั้นพังลงมาก่อนที่จะเดินไปนะคะทีนี้มันมีอีกคลิปหนึ่งที่เขาแบบว่าไปลื้อลวดหนามผีเพลงของเราด้วยนะจนทหารไทยเนี่ยต้องเข้าไปห้ามปรามค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เมื่อ 23 พฤศจิกายนแล้วนะคะมีคำถามตามมาว่าทำไมเราปล่อยเขาทำแบบนี้เนี่ยไม่เกรงใจเราเลยนะหลักฐานชัดเจนมากค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ